ว่ามึงจะคำนี้เด้อ
อืม
อืม
เออมันครบสูตรด้วย
อืม
ปาดนี่ออกให้ไหม
นั่นแหละ
หนังมัน
ตุยตุยคำเตียบ
หนังข้อ งุ้ม มาไม่จด
เนี่ย
อืม
ดีสด
งุ้มมาสามารถบอกที่แซ่บเป็นนะ
ๆนั่นเลย
อืมเตากูเตาเนาะบ่ต้องตอนนอนดอกมันบ่แซ่บ
วัดโถ
มันความเผ็ดหลายกินมันค่อย
ตับย่อน
ดี
เพิ่นเดี๋ยวได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอามาเอาเอ๊ะกันมีแต่มาสับกระดูก
ปึดๆเลยบ่
บอกเพิ่นว่าได้
อยู่นี่ละเดี๋ยวจิต
อืม
ถ้าเห็นตัวบ่ได้มันติดเหลืองไหม
ร้อยห้าร้อย
มาพี่น้อง
เอาปัด
มาแล้ว
จับจับจับ
ทีมงาน โอ้โหเสือร้องไห้งามๆเปิด
เอก
เอาเอาเอกเอาเขียงมาดิเอกอ๋อ
อ้วนน่ะ
แก้วเหนียว
แก้วเหนียวคนๆดิ ทาเพียอยู่
คน
เออเป็นตัน มีดบ่เขามันบ่
เมียน
แหลม พี่น้อง เสือร้องไห้กับบรรยากาศทุ่งนา
เมื่อโทรศัพท์มานำเอก
อืม
นี่นี่แหละ
โทรไอ้แก้มโทรบอกตากับยาย ว่าพ่อ กำลังเฮ็ดอยู่เพิ่นเดี๋ยวได้แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอามาเอาเอ๊ะกันมีแต่มาสับกระดูก
ปึดๆเลยบ่
บอกเพิ่นว่าได้
อยู่นี่ละเดี๋ยวจิตโทษทางให้
ลองดิอืม
งานลงไปงานลงไป
เกี่ยวกับพ่อ
ทายตรงไอ้
เอานี่ก่อนเลย
อืม
ต้องลงมีด
ทาเพียอยู่บ่
อืม
แก้วผง
เลย
หยาบดีแล้วนายดิ เฮ้ย
โอ้ยได้แล้วบ่
อืม แก้วผง
คือกันแล้วเราปาดถึก
ว่ามันบ่ถูกสมบูรณ์
เฮ้ย
โอ้
บ่แล้ว
ผมเออกับว่านี่แหละ
ยำมันจะแซ่บเขาจะเบิ่งนี่ล่ะใช่หรอ
ต่างพวดพวด
จับจับใส่ขวด
ปลา
เฮียเฮียตรงนี้
กินเลยแหละซุปอะไรว่าอะไรกันโลกปลากินเลยแหละ
แล้วน้องแล้ว
อืม
กับแมวก็ได้กินแล้วเด้
มัน
น้องได้ใกล้กัน
ผมให้ก่อน
ได้กินรถแมวเนี่ยน้อง
น้องได้ใกล้กันน้องกันเลย
ติดมีดบักครับละ
โอ้ดีคักเลย หืม
ดีคักๆอยู่แล้ว
ดีคักเลยนี่ดีดีดี เอาบันเอาความสูงกันเอา อืมเตาลูกเตาเนาะบ่ต้องตอนน้อยดอกมันบ่แซ่บ
วัดโถ
มันความเผ็ดล่ะกินมันค่อย
ตับย่อน
อืม
แม่โพด
เออก็ดิ ปาดเครื่องอยู่ <laughs> เนี่ยนี่ อืม
อืมดู
อ๋อ อืม อืมกินก่อน
อืมบาด
กินก่อนห้าแล้วรุ่นนี่ล่ะอืม
อ้ายก็พี่อ้ายตัวนี้
นี่มันคนเอาเก็บต้มมัน
อืม
อืม
เป็นไงเออ
ครับ ผม
เสือ
ครับบ่เดือ
ครับย่อน
หยุดถ่ายคลิปดิ
เดี๋ยวก็ได้หลายแก นะได้หลายกัน
หัน
ว่ามึงจะคำนี้เด้อ
อืม เออหันครบสูตรด้วย
ปาดออกให้นะ
นั่นแหละ
ตุยตุยคำเตียบ
อืม อืม
ดีสดสด
มุมมาสั่งออกที่แซ่บเป็นนะ
นั่นเลย คักเนี่ย เอานี่
มันบ่ขาดเลยมันบ่ขาด
บ่อันบ่ขาดบ่บักพร้าว
อืม
นี่
อันนี้บ่ได้
ตามอีกนะอืม ดู นี่นวลดี อืม ข้าวบ่
อืม จังสี่เลย เอาอีกแล้ว
เออบ่ผ่านดอก
เออ
นี่หน่อยสิ
ยัง
แค่
ปาด
ตัดใบตองมาใหญ่ที่กัน
ปั่นยังมาหน่อยอีกดิ
อืม
อืม
ถ้าเห็นตัวบ่ได้มันติดเหลืองไหม
พูดร้อยห้าร้อยผมบ่โดนจังบ่ได้แบ่งอยู่
เนี่ยไปครับ
อืม อืมกรุบกรุบฟังเสียง
มันหลายเนาะ
เอา
อืม
คักบ่
อืม
ใส่มีมัดตัว
ตายว่าตายหาตัวมัน
ตัวบ่ได้ตัวบ่ได้
ว่าบ้านใด
ว่าวันเฮานี่ล่ะ ว่าบ้านบ่เงิน
อืม
ว่าตู้ขวดแม่นี่ เออขวดบุ้ม
ผมดีพร้อม
อืม
ไป สิไปเฮ็ดมันให้เพิ่นบัดนี้บ่มีเวลาไปก็เลยบอก ไป